วางแผนเก็บเงินล้านแรกฮะผ่าน NASDAQ นะฮะถามว่าทำไมถึงต้องเป็น NASDAQ นะวันนี้เรามาดูกันนะตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาฮะตลาด NASDAQ นะฮะคือโตมา สิบสอง เท่านะตลอด ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบห้า นะ NASDAQ เป็นตลาดที่รวมหุ้นเทคโนโลยีที่อยู่ในอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์ใหญ่ๆที่เรารู้จักอยู่แล้วนะเช่น Apple Amazon นะเออ Google Meta อะไรพวกนี้มีหมดนะ Tesla ก็คือแบรนด์เทคร้อยอันดับแรกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการจำลองนะในกรณีที่ถ้าเกิดเนี่ยเราออมใน NASDAQ นะสิบ ปีนะโดยที่ออมเดือนละ หกพัน บาทนะผมก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะตั้งแต่มันมีข้อมูลนะดูว่าถ้าเกิดออม หกพัน เอ่อปี สองพันห้า เดือนที่หนึ่ง หรือว่าเพิ่งเริ่มเดือนที่สาม เดือนที่สี่อย่างเงี้ยฮะไปเรื่อยๆฮะดูว่า สิบ ปีฮะจะเกิดอะไรขึ้นนะเอ่อการกระจายตัวของคนส่วนใหญ่ก็คือเมื่อผ่านไป สิบ ปีนะฮะมีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะถึงเงินล้านแรก <coughs> อันนี้ก็คือจำลองมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก รูปแบบนะว่าแบบออมช่วงเดือนไหนเนี่ยผลลัพธ์ของกองทุนจะเป็นยังไงบ้างนะก็จะเห็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือจะมีเป้าหมายถึงล้านแรกได้นะแต่ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะก็มีโอกาสที่จะลงในช่วงตลาดที่ไม่ perform มากก็อาจจะมีต่ำกว่าล้านได้ แต่จะเห็นว่าหลักๆแล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสามารถมีเงินล้านแรกได้นะตัวนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะว่าถ้าเกิดตัวดอดาวตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะถ้าเกิดออม DCA ไปเรื่อยๆนะจะมีโอกาสเจอการขาดทุนนะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมากำไรค่อนข้างสูงฮะแล้วก็แน่นอนนะความผันผวนของตัวตลาดนี้ก็จะค่อนข้างสูงนะแต่จะเห็นว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆความผันผวนมันจะลดลงมาเองอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการลงทุนระยะยาวนะแล้วถ้าเกิดใครนะสนใจที่จะลงทุนออมเงินล้านแรกนะสามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะก็จะมีผมและทีมงานนะคอยให้คำแนะนำนะเรื่องการเงินและการลงทุนนะหรือว่าเรื่องของตัววางแผนภาษีการจัดการเรื่องประกันนะก็สามารถแอดไลน์ทักมาสอบถามได้ ถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วย วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ